สวัสดีค่ะ รุ่งนภาพารวยอีเจและร้านนะคะ หรือรุ่งนภานักสุขค่ะ เป็นนักธุรกิจยูนิไลฟ์ระดับหัวหน้ากลุ่ม GL สุพรรณบุรีค่ะ ก็รุ่งเองนะคะก็มีอาชีพเสริมสวยนะคะ ก็ทำเสริมสวยเลี้ยงชีพมานะคะ ค่ะทีนี้รุ่งมาเจอวิกฤตโควิดระบาดนะคะ โควิดระบาดนะคะ ก็ไม่สามารถทำงานได้ ผู้คนก็ไม่มาทำผมนะคะ ทีนี้รุ่งก็โชคดีค่ะรุ่งมาเจอพี่ทิศนวลนะคะพี่ทิศนวลสุพรรณนะคะ ก็มาบอกนะคะว่าน้องลองมาดูธุรกิจยูนิไลฟ์นะ ซึ่งน้องสามารถที่จะไปสร้างเงินได้อีกหนึ่งกระเป๋านะคะ ก็ลุงก็ได้เข้าไปศึกษาดูค่ะ กับธุรกิจยูนิไลฟ์โดยการเข้าไปเรียนค่ะ เข้าไปเรียนรู้นะคะยูนิไลฟ์นะคะเขามีการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะลุงก็เลยได้พาตัวเองเนี่ยเข้าไปเรียนรู้นะคะหลังจากที่เราเข้าไปเรียนรู้นะคะ แล้วก็ออกมาลงมือทำนะคะยูนิไลฟ์นะคะ นอกจากที่จะมีโค้ชนะคะ มีโค้ชคอยที่จะสอนเรานะคะ ยังมีแอปมุมหมอพืชค่ะแอปมุมหมอพืชนะคะ ที่จะมี ทุกพืชเลยนะคะที่อยู่ในนั้นนะคะ ให้กับเราได้รู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะคะ หรือว่าพืชผักหมุนเวียนหรือว่านาข้าวนะคะ วันนี้นะคะถ้าเรา มีความที่ว่าไม่รู้ว่าจะป้องกันนาข้าวเวลาหนอนลงยังไงนะคะ เราก็เข้าไปเปิดในแอปมุมหมอพืชได้เลยนะคะ หรือว่าทุเรียนของท่านนะคะ เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะโรคเชื้อราต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปเปิดในแอปมุมหมอพืชได้นะคะ ในแอปมุมหมอพืชของเรานะคะ จะบอกทุกอย่างเลยที่ท่านสงสัยที่ท่านอยากรู้บอกหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งการที่จะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็สะดวกมากนะคะ แล้วก็สะดวกกับการแนะนำบอกต่อกับผู้มุ่งหวังหรือว่าคนที่เรารักนะคะ อยากให้เขารู้นะคะ ก็เอาแอปมุมหมอพืชนะคะ ให้เขาโหลดไปเลยค่ะก็จะได้นะคะ ก็จะได้ความรู้ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านมีปัญหานะคะค่ะยูนิไลฟ์สามารถตอบโจทย์ให้กับพืชของท่านแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะยูนิไลฟ์ก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้อีกนะคะ นอกจากใช้แล้วได้ผลผลิตเพิ่มนะคะ และมีเงินมีรายได้คืนให้กับเรานะคะ เราไปบอกต่อนะคะ เราก็มีรายได้เพิ่มอีกอย่างเงี้ยดีไหมคะ ลองนะคะลองเข้า มา ศึกษา หรือว่าไม่เข้าใจอะไรมาขอข้อมูลได้กับที่ลุงหรือว่าผู้นำทุกท่านนะคะ ของบริษัทยูนิไลฟ์ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ 061-424-6474 ค่ะ แล้วก็บนโลกออนไลน์นะคะ Facebook นะคะ รุ่งนภาพารวย อีเจร้อยล้านค่ะ